ศิลาลาลาง แม่ละหังไปศิลาลาลางแม่ละหังไปสาธาเอ้ยโอ้ยหนอ โอ้ยนาง แล้วจังสั้นแล้วทานบ่ฟังเอ้ยบ่อยากพัดภาควินเว้นหนักจองจำไปบ่อยากไก่ใสข้อข้อไม่เว้นมันผ้าเว้นอยากเห็นตัวไม่เว้นดีมันเป็นตัวจังใดหนอมันเป็นตัวจังสร้างหรือเป็นนาว่าจังใดคงเจียมนางไก่มือนี่ไก่เจ้าทอปูมือไก่มือเฮือไก่เจ้าทอกำปั้นไก่มือนั่นมือนี่หนีแล้วห่างบ่เห็นคงเจียมนางนี่นะอยากเห็นตัวไม่เว้นดีมันเป็นตัวจังใดหนอมันเป็นเพ่นจอกอมันเป็นโพนจอกอได้มาสอแต่แม่เว้นคงเจียมนางนี่นะไก่มือนี่ไก่เจ้าทอปูมือไก่มือฮือไก่เจ้าทอกำปั้นไก่มือนั่นมือนี่หนีแล้วได้ห่างไก่น้องสิไลสาลาสิขอไล่ล่าเลิกเวลามีทอนี่นางลาสิสั่งลาจากก้อนเด้อแล้วแม่ป้าสันเสียตาวล่าหนีอย่าเฝ้าตีเตียนนางว่าลำบ่ปิ่นมื่นลำเบิดคืนจนคอแห้งหนีบ่ดีก็แล้วเตพวกพ่อแม่อยู่สูงคงสิได้ด่วนไปไฟสิสั่งเจ้าไว้ให้เขาวัดฟังธรรมให้ก็จำเอาศีลเนละเด้อคนเฒ่าลากคนเด้อฝูงเจ้าใส่งามพวกผู้บ่าวเสือขาวขาวนุ่งส่งเหลไว้เพ่เจ้าโหลดมาคอสีเจ้าบ่ยืนนั่งข้างผมจนบางถ้าน้องนี่งานนักเสทอนี่ศิลาเจ้าว่าเต้าเมื่อเดี๋ยวนี้ฝูงซ้ำเสื้อหน่อยหนุ่มท่าลากาแม่ศิลาก่อนเด้อหำคำขึ้นยาเกินไหนเก่งทอดให้เงื่อนไกเงื่อนไกเพิ่นอยากไล่แม่พวกหลายกับปันนั้นมันสิกว่าคุมเอาพวกผู้เฒ่ากับหน่อยหนุ่มซุ่มเด็กนางสิเก็บมารวมสั่งลาพ่อแล้วยังจะแนวห้างใหม่ใส่ทนก้นกี่ดางนางศิลาจากผู้เจ้าอย่าเมาเล่นตั้งเตตัว บาดนี้คงจำนางสิได้พาดภาคเป็นลาก่อนเด้อคุณตาลาก่อนเด้อคุณลุงสิห่างไกลเด้อคุณตากันเวลามีหน่อยสิขอลาไว้ก่อนขอลาลงขั้นทอนี้กันปีหน้าจังพบกันขั้นปีหน้าจังพบกันสัทธาเอ้ยไว้หนอโอ้ย นาง เต้ยบ่ตัวบ่ลองละบ่ ต้อง